Loading.
เนี่ย ต้องรออะไรอีกเนี่ย อ๋อ ใช่ โอ้ คืออะไรวะ กูต้องกดอะไรอ่ะ เร็ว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  ไม่ต่อ อ๋อ อนุญาต โอ้ยหวัดจริง ต้องรอนานไหมอ่ะ นานแน่เลย
A few minutes later.
อ้าวเฮ้ยยี่มา intro เผลอแป๊บเดียวเข้า intro แล้ว กดเข้าเลยแล้วกัน อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่อ่านจะกดไปก่อน Player name อ๋อมีตัวชั้นเอง เสียงมึงดังมากอ่ะ เสียงมึงดังเกินไปละ ที่แน่ๆปิดเพลงก่อนแล้วกัน Setting Audio Music เดี๋ยวละ โอ้ โอ้ ขายของ ตัวอะไรเฟอร์นิเจอร์อ๋อ ฮะ Thunderbolt เรียกการเดียนอะไรเนี่ย แต่เบนพาร์ท โคโนเวีย มิสโคเวีย อะไรวะ ของแต่งกายโอ้สกิน มีแต่ของเสียตังค์และกูไม่มีตังค์ โอ้ ตอนแรกจะบอกว่าชางฉีแต่ไม่ใช่อันนี้มันไอ้นั่นนี่ ไอออนฟิตใช่ เอาแหละเสียเวลามานานแล้ว ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผม GuzZor_TV ตอนนี้ในเกม GD ฮะไม่ใช่ GD Marvel Rival โอเคครับหลังจากผมหายไปนานมาก เพราะว่า ผมเพิ่งได้งานใหม่และหลายๆอย่างมันยังไม่ลงตัวนะตอนนี้ผมเป็นครูอัตราจ้างอยู่ ผมต้องทำหลายอย่างมากทั้งสอนทั้งนั่นทั้งนี้ในช่วงนี้กิจกรรมเยอะมาก แล้วก็ต้องปรับตัวกันหลายอย่างหลายๆด้านหลายๆอย่าง ก็เลยไม่มีเวลามา เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีเวลามาทำคลิปอะไรนะครับคลิปอะไรนะครับคืออะไรวะ เอาเป็นว่าคือมันจะมีคลิปที่ผมค้างๆไว้อยู่ที่ผมถ่ายไว้แต่ว่ายังไม่อัดไว้แต่ยังไม่ได้ ตัดนะ ผมก็จะพยายามเอามาตัดนะถ้าว่างซึ่งตอนนี้ผมว่างอยู่แล้วมันมีเกมใหม่มาพอดีคือ Marvel Rivals แล้ววันนี้เป็นวันศุกร์ใช่วันที่ไปเปิดตัวนั่นแหละ ไม่เสียมันเปิดตัวนานแล้วเป็นวันที่มันเปิดให้เล่นใช่ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะลงวันอาทิตย์อยู่ดีถ้าผมตัดทันนะ เล่นเลยแล้วกัน มันต้องเป็นโหมดฝึกซ้อมกันใช่ไหมแคชชวนโหมดด่วนเฮ้ยทดสอบเล่นก่อน โหมดลงเล่นโหมดสอนเล่น กด เลือกตัวอื่นได้ไหมเป็นฮีโร่ ได้หลายตัวเลยเดดพูลอยู่ไหน อันนี้คือต้องเสียตังค์เล่นได้ แบ็คแพนเตอร์ทำไมมันเป็นชุดของไอ้นั่นวะกูเล่นจากัวปะใช่ไหม นะเดดพูล มีเวนอมด้วยเวนอม เวนอมเวนอมเวนอมไอ้นี่คืออะไรอ่ะต้องร่วมมือกันใช่ไหมโลโก้ตรงนี้อันนี้คือ fighter เหรอ ไม่รู้ อันนี้คืออะไร support อ่ะมั่งหรือเบสหรือเวทช่างมาเถอะ มีกูดด้วย มูไนท์แมนทีส น่ารักนะแต่ว่าในหนังสวยกว่า แล้วก็ตัวละครที่ผมไม่ค่อยชอบนะเพราะมัน OP เกินไป Squirrel Girl สไปเดอร์มัง นายเดดพูลกู แต่พันนิเชอร์หน้าตาเงี้ย ลูน่าสโนคุ้นๆนะ แมกนีโต้กูเนี่ย นี่แมกนีโต้อะ นึกว่าไลฮาร์ดไอ้เหี้ยเฮล่า โอ้ยอดัมวอลล็อก นึกว่าเซยต้าไอ้ผม โคลกแอนด์แดกเกอร์ อันนี้คือถ้าเกิดกดเล่นปุ๊บมันจะสลับตัวละครกันได้ใช่ป่ะเล่นได้ทั้งสองตัว บูทแบนเนอร์คือเป็นเดอะฮักแน่ๆแบ็ควิโด แบ็ควิโดเป็นตัวละครใน ROV เลย หรือแม่เก็บเพราะว่าอื่น แบ็คแพนเทอร์แล้วกัน เพราะว่ากษัตริย์องค์เดียวในใจผมก็คือทิชาร่าแต่ชุดนี้เป็นโกลเด้นจากัวชัดข้างในมึงต้องเป็นอีดิคิวเบอร์เกอร์แน่ๆ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ชูรีอ่ะชูรีเป็นชูรีดีแล้วที่ไม่เป็นแบ็คแพนเทอร์เลย เนี่ยมันหันตามด้วยเว้ย โอเคลองเล่น ลิ้นผมพันมากเลยไม่ได้คลิปนั้น นานไหมอ่ะต้องโหลดนานไหมอ่ะ ถ้านานจะ ได้ไปขี้ก่อน
You're currently playing as the Punisher, a powerful duelist.
อ๋อไม่นาน
I'll guide you through a test run.
เอ้า
Come on, let's get started!
ทำไมกู Punisher อ่ะกูเลือกตัวอะไรมานะ
Go on and move the camera around to look at the target location.
เลื่อนปืนไม่เห็นได้เลย กูหมุนแล้วเนี่ย
Time to follow the guiding line into the mission area.
เออ
You can jump over obstacles to reach the target location. Ready, aim, fire!
Bogey's incoming.
Press the button. Out of ammo?
I don't have time to wait for you.
No worries.
โอ้อะไรวะ
Just press the reload button to get more.
กด R reload ก็ปกตินี่
Aim for the head to deal extra damage. Ouch!
คลิกขวาไม่เห็นได้เลย
Go on! Get up close to the enemy and use your
New entry in the Watcher.
กด V
melee attack.
V ทำไมอ๋อ V เพื่อโจมตีระยะใกล้ อ๋อ
Time to follow the guiding line into the mission area.
ลืมไปมันเป็น hero shooter นะ
Click once to mark this spot. It's easy.
เมาส์กลางคืออะไรอะแท็กเหรอ
This could all come down.
อ๋อ
Double-click to mark your enemy's location.
Look over there.
Wanna mark the enemy? Just point and click.
คลิกแล้วก็เนี่ย
Prime attack location. Bogey here.
อ๋อ
Hold down the ping key to bring up the wheel and send a quick message.
คลิกค้างไว้หมุนบนล้อลากเมาส์เลือกและปล่อย ยังไงอ่ะเดี๋ยว
Focus firepower here.
Time to follow the guiding line.
กูก็กดแล้ว ไงเมื่อกี้
I'm gonna share my cosmic awareness with you. You'll be able to detect easy-to-damage structures. I call this power Chronovision.
มีภาคไทยไหม
You can use Chronovision to observe and destroy structures in an active area.
กด B คืออะไร กด B ค้าง เพื่อแยกแยะสิ่งก่อสร้าง ที่มีเครื่องหมาย อะไรวะนะ ด้วย Chronovision
You can use Chronovision to observe, point through the wall to open a path forward.
โอ้ ยิงใส่กำแพงที่มาร์กไว้ เพื่อสร้างเส้นทางต่อใหม่เส้นทางไปต่อใหม่ต่อที่อะไรล่ะ
There we go. Path cleared.
เนี่ยเหรอ
Now, advance to the next mission area.
โอ้
You can use Chronovision to observe and destroy structures in an active area.
โอ้
Break through the... There we go. Path cleared. Now, advance to the next mission area.
โดดไม่ได้เลย
Final Judgment is your ultimate ability.
Hostiles up front.
ทำไรอ่ะ
It deals massive damage, but it needs to charge first.
อ๋อโจมตีเพื่อชาร์จ
Attack those Galactibots to charge it up.
Justice, pure and simple.
More enemies spotted. Unleash your ultimate ability and wipe them out.
กด Q เพื่อใช้อัน ติ
Judge, jury, executioner! Night night, Mo. Got a little run going.
Way to go! You've
เท่านี้ นะ
aced this training session!
แล้วมันจะมันยังไงวะ ก็ไม่สอนเนี่ยกูใช้ skill อื่นเลยเหรอแค่นี้เหรอ กูเล่นไปแบ็คแพนเทอร์ได้ยัง
You're currently playing as the Punisher, a powerful duelist.
อันเดิม ปะเนี่ยอ๋อไม่เนอะ
I'll guide you through a test run.
หรือเปล่า ฮะ
Come on, let's get started!
ก็กูไม่อยากเป็น
Go on and move the camera around to look at the target location.
Punisher อันเดิมนี่ไอ้เหี้ย เอามีใหม่ละ
Time to follow the guiding line into the mission area.
อันเดิมนี่
You can jump over obstacles to reach the top. Ready?
อันเดิม
Aim, fire! Out of ammo? No worries.
กูจะเล่นเป็น Black Panther เปลี่ยนตัว
Just press the reload button to get more.
Justice, pure and simple.
ยังไง กด B ไม่ใช่กด V ไม่ใช่กด C อ่ะ C ไม่ใช่ N เหรอไม่ใช่ H เหรอไม่ใช่อะไรวะโหมดนี้ไม่แล้วกูจะซ้อมตัวอื่นยังไงอ่ะโดดไปแม่งเลยเอาโดดไม่ได้ด้วย
Out of ammo? No worries. Just press the reload button to get more.
กูจะซ้อมเป็นตัวอื่นยังไงถ้า ไม่ให้กูเลือกตัว
Aim for the head to deal extra damage.
ออกแม่งเลย มันทำอะไรไม่ทำอะไรเกม
Ouch!
ออกจากเกมนี่คือแค่จากในเกมนี้นะไม่ใช่ไม่ได้ท็อปใช่ไหมใช่แหละ เลือกโหมดบทเรียนฮีโร่ เริ่ม เมื่อไหร่กูจะเล่นเป็น Black Panther
Hey there! I'll be helping you breeze through the hero tutorial. Ready to get started? Head over to that device and interact with it to pick your hero.
ทำไมกูยัง เป็น ตัวนี้อยู่อ่ะ อ๋อเลือกฮีโร่ข้างหน้าฮีโร่ข้างหน้า กดใจอ่ะ งอ Black Panther อยู่แล้ว
All hail the Black Panther, a fierce duelist who's eager to hunt his prey.
มันจะฟังดีๆนะ
Get up close and personal.
We are in the front.
Then put those vibranium claws to good use.
Prepare yourselves.
อ๋อระยะใกล้ ก็ใช่ Black Panther มันจะ
Victory belongs to Wakanda.
แล้ว Black Panther มันจะโจมตีระยะไกลยังไงวะถ้าไม่ใช่ระยะใกล้
No foe has been left standing.
Approach a wall and scale it to reach your target point. Fun!
โอ้แต่ปีนได้
Time to follow the guiding line into the mission area.
เดี๋ยวขอปีน ใหม่หน่อย เอ้ยปีนได้ถึงนี่ไง ชึบ
Spear Toss deals damage and attaches vibranium marks to enemies.
โอ้ย
Strike your marked enemies
My aim is
โอ้
using Sprint Rend to reset your ability cooldowns.
true.
โอ้ นี่คือยังไงอ่ะ
Unleash Spinning Kick to hit hard and attach vibranium marks.
โอ้ Spinning kick โอ้
Strike your marked enemies using Sprint Rend to reset your ability cooldowns.
โคตรเท่เลย
Use Bast's Descent to mark your foes, then detonate the
Tremble before Bast!
โอ้
vibranium marks with Sprint Rend.
ไม่เห็นตายเลย
The enemy approaches.
ไหนอ่ะ ให้กูทำยังไงอ่ะ
Tremble before Bast!
Magic has been summoned!
อ๋อมันจะโจมตีแรงขึ้นใช่ไหม
Now you can trigger your team-up ability, T'Challa Disc.
ถ้าเกิดกด ท่าไปด้วย
Time to follow the guiding line into the mission area.
ใครอ่ะ อ๋อ magic น้องโคลซัส
Djalia Disc can return you to a previous position.
กด G คือ อะไรอะ
Cool, right? Time to start the target challenge.
This will aid me in my hunt.
Just interact with that device.
นี่คืออะไรอะ G ได้ฮีโร่ใหม่อะ คืออะไรอะ
Defeat as many enemies as you can before the countdown hits zero.
โอ้ ทำยังไงนะอย่างนี้แล้วก็
Tremble before fast! My justice is swift. Free, excellent.
กดชิปนี่คือยังไงนะ อย่างนี้อ่ะ กด C คือยังไงนะ อ๋อ C คือวาร์ป
This will aid me in my hunt.
The target challenge is over. We can move on, or you can give it another shot.
ไงต่อ กด G ค้างของเราค้างกด G ไป สิ้นสุดเลย
We're all wrapped up. You can try out another hero or leave the tutorial. Up to you.
นี่เป็นตัวอื่นนะ กด G เพื่อเลือกฮีโร่ ไหนดูซิแบนเนอร์บูแบนเนอร์คือมันต้องมันเปลี่ยนเป็นฮักได้ใช่ไหมลองดู
We're all wrapped up. You can try out another hero or leave the tutorial. Up to you.
อ้าวแล้วกูมันอยู่ไหนเนี่ย แล้วกูยิงไม่เห็นได้ออกกด Q กด Q ไม่เป็นฮัก
Hulk is a vanguard hero with skills to protect his allies.
อ๋อ เป็นฮักแล้ว
Get up close to your foes and use some heavy punches to take them down.
กูเป็นฮักแล้ว กูเป็นฮักแล้ว
Want to reach your target spot? Hold down the jump button to leap super far.
กดโอกดค้างเพื่อกระโดดไกล ไปเลยเป็นไกลเลย ฮักกระโดดไปเลย
Time to follow the guiding line into the mission area.
ไปเลยฮักกระโดด
Use indestructible guard near your allies to keep them safe.
ชิป
No smashing us now!
It's the perfect time to blast the enemy with a gamma burst.
โอ้ย ใครตีใครโจมตีฮักใครโจมตีฮัก
Immobilize your opponent with radioactive lockdown.
โอ้ ฮักเจ็บ ฮักเจ็บ
Want to reach your target spot? Hold down the jump button to leap super far.
นะ เฮ้ย ฮักไปแล้ว
Time to follow the guiding line into the mission area.
ไปนู่นใช่ไหม เข้ามาถัดไปออกข้างล่าง ลงดิ
Careful! When Hulk takes fatal damage, he turns back into Dr.
อ๋อ
Banner.
กลายเป็นด็อกเตอร์แบนเนอร์
Need to charge your ultimate ability? Throw a gamma grenade at your feet.
กดชิปใส่ไหนอ่ะ อ๋อ
Take aim with the gamma ray gun to attack enemies and boost your ultimate ability.
ก็ไม่รู้ ไง อ้าว ไม่ได้อ่านครบถ้วน
Oh yeah! Time to Hulk out again!
อ๋อเป็นฮักได้ละน่าเบื่อ
Gamma time!
เป็นฮักไม่สนุกเลย
Unleash your ultimate ability, transform into Monster Hulk and wipe out all your enemies!
อุ้ย เฮ้ยโกรธในโกรธว่ะเฮ้ยแปลงในแปลงว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเริ่มสนุกแล้ว
Time to start the target challenge. Just interact with that device.
นี่คืออะไรอ่ะกดเพื่อเริ่มคืออะไร
Hulk smashed all enemies!
ไหน
Defeat as many enemies as you can before the countdown hits zero.
เริ่ม ไหนเริ่มนี่ ใช่ไหม เริ่มนี่ใช่ไหม ตายฮักจะตีให้หมดเลย มันนี่ ไม่หนุกเลย ฮักสมาร์ท อีกรอบนึง มานี่ มานี่
The target challenge is over.
เบื่อละ
We can move on.
กด เพื่อ หยุด
Or you can give it another We're all wrapped up.
และเปลี่ยนฮีโร่
You can try out another hero or leave the tutorial.
โอเค
Up to you.
ต่อไปเป็น support เป็นทีละกัน ที่จะล็อกเก็ตดี จะเป็นทีละกัน
We're all wrapped up. You can try out another hero or leave the tutorial. Up to you.
ชอบเวอร์ชัน MCU มากกว่า น่ารักกว่า ไม่รู้เป็นเอลยังไงไม่รู้ดูดิ ล็อกเก็ตอ่ะ
We're all wrapped up. You can try out another hero or leave the tutorial. Up to you.
ล็อกเก็ตดูแล้วกัน
Yeah! Now you're playing as Rocket Raccoon, a strategist who supports his team with his awesome abilities. To get rid of your enemies, blast them with Bombard Mode!
More backups. Just what we need. This is way more fun than it should be.
เฮ้ยสนุกดี
Uh-oh, your allies are hurt. Try using repair mode to heal them.
กดอะไร
I'll patch you up.
อ๋อ ล็อกเก็ตเป็น support อ่ะ
Approach a wall and scale it to reach your target point. Fun! Zoom forward using Jetpack Dash!
อ๋อ
Yeah!
You can drop a Battle Rebirth Beacon to bring fallen teammates back into the fight.
Armor patch here. Pay up.
นี่คืออะไรอ่ะ มันช่วยอะไรอ่ะ อ๋อ ฮะ
Time to power up your allies with your ultimate ability so you can take down your enemies together.
ชุบเพื่อนเฉยๆอย่างงี้เห รอ ทำยังไงอ่ะ ยืนยัน
<laughs>
Enemy spotted. Take them down with your weapons.
This is real firepower!
อ๋อฮิวให้เฉย
It shoots that.
สาย ซับ
You had your chances.
Time to follow the guided... Oh, good! The Punisher is here! Now you can activate a team-up ability,
คอมพิวเตอร์
Ammo Invention! Go ahead and launch the Ammo Overload device toward the Punisher.
กด Z ด้วย
Ready for a boost?
Work together with the Punisher to wipe out every last enemy.
Those guys are about to shoot at us.
ยัง ไงกำจัดศัตรู
I don't have
Okay, now head over to the device and interact to start the healing challenge.
Healing Challenge กด G เพื่อเริ่ม
Do your best to keep your teammates alive until the clock runs out.
You're welcome. Long as I got bullets, I win.
นี่ใช่ ไหม
Yeah! <laughs> This is real firepower!
อ๋อ ทำไมเกมรู้สึกมันน่าเบื่อจังเลย
Did you see that? Woo-hoo-hoo!
แค่นี้นะ
Racking 'em up!
Oh, you nailed that healing challenge! Wanna try again?
หมดแล้วอ่ะ
Or should we move on?
แค่นี้อ่ะแค่นี้เองอ่ะพอแล้วก็ได้
We're all wrapped up. You can try out another hero or leave the tutorial.
ไม่พอแล้ว
Up to you.
นึกว่าจะได้เล่นทุกตัวอย่างน้อยก็มีเพลงที่น่าเล่นนิดนึง